เออเพื่อนวันนี้ไปซื้อ ใบผัดกะเพราไหม เฮ้ยฉันไปด้วยฉันไปด้วยฉันไปด้วยเฮ้ยเพื่อน เขาบอกว่าไม่นั่งเกินสองคนนะสามคนไม่ได้เลยนะรถคันเนี้ย ไม่เหมือนรถคันอื่นเลยนะ เราซื้อมาแพงๆด้วยนะรีรุ่นใหม่เลยนะ รุ่นตั้งหนึ่งล้านหนึ่งแสนน่ะเดี๋ยวรถก็ถลอกหรอกเออ ฉันไปด้วย เฮ้ยเฮ้ยบิดรถทำไมอ่ะเฮ้ยเอง เขาอะอยากไปด้วยดิ เออให้เขาไปดิ สงสาร ได้เพื่อน เฮ้ยเพื่อนระวังตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเป็นอะไร เฮ้ยเจ๊ตีนดูดิ หูย โอ้ยช่วยพาโรงพยาบาลหน่อย นั่นน่ะ โอ้ยรู้สึกกระดูกหักโอ้ยเฮ้ยเป็นอะไรไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย